Gotta catch 'em all.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันกับช่องโบ๊ท บอดี้เพ็นท์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นบาคาร่านะผมก่อนที่จะไปดูผมเล่นนะแล้วก็ทางเรานะครับผมมีก็กลุ่ม วี ไอ พี ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะมาแจกเฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็นอกจากกลุ่ม วี ไอ พี ก็ยังแจกสเต็ปนะครับผมแล้วก็พานำเล่นบอลสดจากเซียนตัวจริงรับทรัพย์กันได้ตลอดทั้งวันนะครับผมถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์อ่าแล้วก็สามารถแอดไปนะครับผมก็เพื่อไปขอกติกาการเข้าร่วมกลุ่ม แล้วเราจะบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับวันนี้เนาะก็มีงบอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะผมงบอยู่ที่ห้าร้อยบาท ไปดูที่ว่าเทคนิคของผมใช้ได้จริงหรือเปล่านะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมไปเริ่มกันเลยอ่าใครนะใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมทางเรานะครับผมทางเราก็ยังมีแจกเครดิตฟรีด้วยนะผมแจกเครดิตฟรีด้วยอ่าแต่ต้องเป็นสมาชิกในกลุ่มก่อนเท่านั้นนะครับผมแจกเครดิตฟรีทุกวันนะครับอ่ะโอเคครับผมเอาไปที่ห้องนี้เลยนะครับห้องเจ็ดพอไพ่มันเริ่มแจกเยอะแล้วนะครับดูซิว่างบห้าร้อยบาทจะบวกเท่าไหร่นะครับผมหมายแรกเราก็จัดไปเลยนะโอเคครับผมจากการไพ่ไพ่นะครับผมแบบนี้น่าจะเป็นไพ่ปิงปองซะส่วนใหญ่นะแต่ผมก็ไม้แรกไปที่ player กันก่อนเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทอ่ามีน้อยแทงน้อยนะครับผมมีมากก็แทงพอประมาณนะอย่าไปโลภมากนะผมโลภมากมักมักจะลาภหายตลอดนะทุกคนการทบเงินก็สำคัญนะผมการทบเงินก็สำคัญเราต้องเก็บเงินไว้ทบด้วยนะครับผมสมมติถ้าเราแทงหนึ่งร้อยนะผมถ้าเราเสียไปแล้วก็ต้องทบเป็นสองร้อยนะครับแบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นไพ่กันดีกว่าครับผมโอเคเปิดมาสี่นะครับผมเขาโอเคห้าแต้มโกงเข้าไปอือหือเขาเจ็ดแต้มนะเอาสองเอาสามมาได้ไหมโอ้โหห้าแต้มนะผมโดนไปที่เรียบร้อยนะผมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทบเงินเอานะผมเราทบเงินเอาอ่าทบเงินเอานะครับผมผมว่าน่าจะตัดมาแล้วนะครับผมทบไปเลยนะครับผมสองร้อยบาท player เหมือนเดิมนะก็ช่วงนี้นะผมช่วงนี้ก็โควิดนะครับใครที่ทำงงทำงานก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผมแต่เรามาดูไม้ที่สองกันดีกว่านะครับผมโอ้โหเอาเอาเงินมาห้าร้อยบาทเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะหมดตัวหรือเปล่านะไม่น่าหมดนะครับผมไม่น่าหมดนะไม่น่าหมดไปดูเลยนะเปิดมาแม่สาวน้อย สวยๆ โอ้โหเขาสองแต้มนะ สวยๆมาป๊อกป๊อกได้ไหม โอ้โหไม่ป๊อก โอเคเราบวกนะผมเราบวกนะ แหมไม่เป็นไรเราได้ไปต่อนะผมได้ไปต่อได้กำไรมาแล้วนะผมได้กำไรมาแล้ว อ่าได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผม แบบนี้นะ ตัดไปที่ banker เลยนะครับผม ดูซิว่าจะบวกสักเท่าไหร่นะ หน้าจอค้างนะผมหน้าจอค้าง เน็ตผมช้านะผมเน็ตผมช้าขออภัยด้วยนะมาแล้วมาแล้วนะครับผม เน็ตช้าก็ขออภัยด้วย ไปลุ้นไพ่หนึ่งกันนะครับ โอ้โหเขากี่แต้ม เขาบอดเหมือนกันนะ เขาบอดเราเอาแต้มมา เราเอาแต้มมา จะถูทำไมเยอะแยะครับเนี่ยโอ้โหลุ้นนะครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยก็บวกไปที่เรียบร้อยนะได้กำไรมาสองร้อยบาทแล้วนะผมได้กำไรมาสองร้อยบาทแล้วอ่าสองไม้แล้วนะครับ ไม้นี้นะผมไม้นี้ก็ขอตัดไปที่ player เลย สองสองร้อยบาทเลยนะครับผม โอเค สองร้อยบาทเลย ใครนะใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ ทุกวันนะครับจะพานำเล่นทุกวันนะครับผมสมาชิกในกลุ่มก็มี สองสามร้อยสองสามร้อยคนนะครับขออภัยด้วย สองสามร้อยคนนะอยู่ในนั่น ก็บวกกันทุกวันจริงๆนะครับผม โอเคเปิดมา มีแต้มหน่อยนะมีแต้มหน่อยนะ โอเคสามแต้มนะครับผมสามแต้ม สี่แต้มนะครับผมสี่แต้มโค้งเข้าไป โอเคครับผมบวกไปที่เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมบวกอีกแล้วนะ อ่า ก็ได้กำไรมาสี่ร้อยบาทแล้วนะครับผมได้กำไรมาสี่ร้อยบาทแล้ว เก้าร้อยแล้วนะครับผมเก้าร้อยแล้วเนาะ ไปต่อเนาะไปต่อ ปิงปองแน่ๆครับผมปิงปองแน่ๆนะจัดไปสัก สองร้อยบาทนะครับผมอ่า ไม้สุดท้ายนะผมไม้สุดท้ายดูซิว่าจะได้กันหรือเปล่าเนาะ เอากำไรกันไปนะครับผมเล่นไม่ถึงสิบนาทีนะเล่นไม่ถึงสิบนาทีก็บวกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้เทคนิคหรือว่าสูตรนะ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับผม add ไลน์ผมมาได้เลยมีสูตรแจกทุกวันนะครับผมแจกไม่ซ้ำสูตรนะใช้ได้จริงๆเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์บวกมากกว่าเปอร์เซ็นต์เสียแน่นอนนะครับผม อ่า โอเค ตามตามไป โอเคสวย โอ้โหลุ้นนะครับลุ้นนะ เปิด โอเคครับผมก็บวกเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วนะ ก็หลายไม้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมการพนันนะแนะนำเลยว่าเล่นได้แล้วก็ต้องควรเลิกนะผมสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรมากี่บาทนะครับ อ่าได้กำไรมาตีไปนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาท เราเล่นไม่ถึงสิบนาทีนะผมเล่นไม่ถึงสิบนาทีก็ได้กำไรหกร้อยบาทแล้วถ้าใครอยากจะได้กำไรเร็วแบบนี้นะครับผม add ไลน์ผมมาได้เลยนะ add ไลน์ผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะ บอกเทคนิคการเล่นนะผมการเดินเงินนะครับการเดินเงินแล้วก็บอกสูตรด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Gotta catch 'em all.